สนับสนุนโดย ซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้ม ตราภูเขาทอง คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทอง แซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
สวัสดีค่ะ รับชมทันข่าวเวลา 11 นาฬิกากับดิฉัน แคท อาทิตยาเบญจปักกันสักครู่ค่ะ นายกรัฐมนตรีระบุการปรับเลื่อนโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะที่ 3 เพื่อนำมาจัดแผนบริหารการจัดการน้ำรับมือกำแพงภาษีของสหรัฐ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีกล่าวในรายการโอกาสไทยกับนายกแพทองธารถึงการเลื่อนโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะที่ 3 หรือ Digital Wallet วงเงิน 10,000 บาทว่ารัฐบาลตั้งเป้าให้การดำเนินการในครั้งนี้ดำเนินการผ่านรูปแบบของดิจิทัลจริงๆอีกทั้งยังมีปัจจัยของกำแพงภาษีสหรัฐและการท้วงติงของสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติและธนาคารแห่งประเทศไทยรวมถึงความเห็นของภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวกับการดำเนินโครงการเพื่อให้เกิดสิ่งที่ดีที่สุดต่อภาพรวมของประเทศสำหรับการดำเนินงานในระยะที่ 1 และ 2 ที่แจกไปแล้วก่อนหน้านี้เป็นงบตั้งแต่ปีที่ผ่านมาและงบนี้จะสิ้นสุดภายในเดือนกันยายนนี้จึงพิจารณาการปรับการใช้งบประมาณเพื่อให้สอดรับกับภาพรวมของประเทศเพื่อเศรษฐกิจของไทยขับเคลื่อนต่อไปได้อย่างกับปัจจัยเสี่ยงที่เกิดขึ้นโดยงบประมาณจำนวน 157,000 ล้านบาทดังกล่าวจะนำดำเนินการใน 3 เรื่องหลักซึ่งจะเห็นในรูปแบบเป็นรูปธรรมในระยะสั้นนี้ทันทีคือการบริหารจัดการน้ำแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งน้ำอุปโภคบริโภคการเกษตรและอุตสาหกรรมการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานของประเทศรองรับการส่งออกและการท่องเที่ยวเพื่ออำนวยความสะดวกความปลอดภัยแก่นักท่องเที่ยว พลตรีสรันรอดบุญธรรมผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่ 2 รักษาพระองค์พร้อมด้วยคุณอมรรัตน์รอดบุญธรรมประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองพลทหารม้าที่ 2 รักษาพระองค์และคณะพบปะเยี่ยมเยียนมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคให้กำลังใจกำลังพลผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ชายแดนหน่วยเฉพาะกิจไชยานุภาพตำบลปิงโค้งอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ ในการนี้ได้ดำเนินกิจกรรมจิตอาสาเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคถุงยังชีพให้กับประชาชนในพื้นที่ผู้ยากไร้และเจ้าหน้าที่ที่ดูแลพระสถูปเจดีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชานุสรณ์ณพระสถูปเจดีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชานุสรณ์จำนวน 20 ราย และเยี่ยมประชาชนณบ้านพักอาศัยในพื้นที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่จำนวน 2 รายโดยประชาชนในพื้นที่รู้สึกประทับใจที่ได้รับการช่วยเหลือในครั้งนี้
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพเส้นต้องเหนียวนุ่มอร่อยฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดาใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพเนื้อต้องไม่แข็งไปไม่นิ่มไปกินแล้วอร่อยติดใจ
โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น
คิดถึงลูกชิ้นคิดถึงนายห้างเพ็ง
รับชมทันข่าวอีกครั้งเวลา 12 นาฬิกากับดิฉันแคทอาทิตยา เบญจปักษ์ทางช่องททบ5กดหมายเลข5ค่ะ